Hello วันนี้ได้เครื่องดนตรีมาชุดหนึ่งครับ จากญี่ปุ่นไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะก็ซื้อมานะครับ มันคล้ายๆกับกีตาร์แต่มันมีตัวโน้ตบอกอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยดูรวมๆแล้วมันก็เหมือนกีตาร์ฮะแต่มันมีปุ่มอะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกว่า พิณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะมันคล้ายๆพิณเนี่ยเราดีดตรงนี้ แล้วเราก็ไปกดตรงนี้ มันก็จะเปลี่ยนเสียงมันคืออะไรครับ นี่ มีลูกบิดกีตาร์ด้วย โอ้ยแต่ที่สำคัญเนี่ยนะมันมีตรงนี้ด้วย มันมีเสียบไฟฟ้าได้ด้วย มีวอลลุ่มมีแจ็คออกมา มันคืออะไรครับ <laughs> แต่กดก็คือดังอยู่นะ แต่ก็มันเหมือนต้องดีดตรงนี้นะ ดีดตรงนี้แล้วไปกดตรงนี้ไม่รู้ <laughs> เห็นมันเป็นเครื่องดนตรีก็ซื้อมา นี่มีกล่องด้วย ปิดปั๊บเอาให้ มันคืออะไร <laughs> ช่วยบอกที